สงสัยได้ตัดกินแน่ๆ แค่นี้ไม่พอส่งลูกค้านะคะ น้อยเกินไป ดูสิ โอ้ สุกแล้วแน่ๆ อุ้ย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  เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อร่อยแล้วแน่ๆ ไม่งั้น QC ไม่ชิมจนหมดช่อแบบนี้หรอก นี่เนาะ หวาน กรอบ อร่อย QC กินหมด เหลือไม่กี่ลูกนะคะในช่อสงสัยได้กินเองขายไม่พอละ